สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวหนังตะลุงนะครับ เนี่ยครับไอ้หนูนุ้ยครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับอาหารใต้สไตล์หนูนุ้ยนะครับพี่น้อง วันนี้มาพบกับอาหารใต้สไตล์หนูนุ้ยนะครับพี่น้อง ไอ้บ้านเป็นปื้มมึงไงแม่มากูตีไอ้บ้าน มึงอยู่แม่มึงไอ้บ้าน มากูตีไอ้บ้าน มากูตบตายว่างไอ้แบบ เด้ปอ เด้ปอ มา หาสิ เด้ปอ มีไปหน้าเด้ตุกต่อยฝับว่างเลย นะครับนี่ตัวนี้นะครับทำเองนะครับ ผม จะแสดงไปไอ้หนูนุ้ยก็ได้นะครับไอ้ ลูกไอ้หนูนุ้ยก็ได้นะครับนี่นะครับ ทำจากกระดาษนะครับกระดาษสีแดงนะครับนี่ครับผูกไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ใครสั่งทำก็ทำได้นะครับนี่นะครับ ไอ้หนูนุ้ยนะครับทำเองนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบกับอาหารใต้สไตล์หนูนุ้ยนะครับพี่น้อง มันปลื้มมากครับพี่น้อง รอยนะครับพี่น้องฝนตกทั้งวันเลยนะครับพี่น้องวันนี้ อำเภอลานตะกามีเมฆเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง ฝนตกทั้งวันนะครับพี่น้อง เมื่อแต่เช้าแดดออกเขาลุยนี่นะครับพี่น้อง พอมาวันเย็นแล้วนะครับพี่น้อง ฝนตกอีตายนะครับพี่น้องน่าเบื่อเนี่ยนะครับพี่น้อง อาบน้ำคลองได้พักเดียวไปซ่อนกุ้งอยู่ ฝนตกลงมานะครับพี่น้อง กำลังซ่อนกุ้งได้สักพักอยู่นะครับพี่น้อง อยู่ๆฝนก็ตกนะครับพี่น้อง ฝนตกทั้งวันเลยนะครับพี่น้องบรรยากาศเย็นสบายนะครับพี่น้องพักได้นะครับพี่น้อง รอยนะครับพี่น้องโดดกรองดังช่วมหมดนะครับพี่น้อง น้ำตกปอกเป็นแน่ครับพี่น้อง หยดกรองดังช่วม หยดกรองนะครับพี่น้องก็ได้น้ำขี้ลงคลองนะครับพี่น้องจากรีสอร์ทคีรีวงศ์นะครับพี่น้องน้ำขี้เต็มเลยนะครับพี่น้อง ใครกินเข้าไปหวังติดโรคโควิดแม่นนะครับพี่น้อง นะครับตัวหนังตะลุงก็ประมาณนี้นะครับยักคอได้นะครับ ทำเองนะครับยักคอนะครับ เดี๋ยววันว่างๆผมจะแสดงให้ดูนะครับ เดี๋ยวปากพับเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับหนังตะลุงทำเองนะครับ ทำจากกระดาษสีนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลานตะกามีฝนตกเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง อำเภอลานตะกามีเมฆเป็นส่วนมากนะครับตั้งแต่วันเย็นนะครับ ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปนะครับฝนจะตกนะครับ ไม่ต้องทำนายก็ได้ครับผมรู้นะครับนี่ตี 8หวานเลยนะครับพี่น้อง แค่ตี 8แล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องไปทำนายตี 5ตี 6แล้วนะครับพี่น้องผ่านมาแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยครับก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ไอตัวนี้นะครับก็ซื้อจากวัดพระธาตุนะครับปากเริ่มห้อยเลยนะครับ ตอนนี้ปากเริ่มห้อยเลยนะครับตัวนี้ นะครับผมจะเอาไม้ทำแบบนี้ครับผมขี้การใช้ยางนะครับ พอใช้ยางเลยยางมันจะขาดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ไม้ก้านเปล่ามันลงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ดันตะกาฝนตกเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง ดันกาฝนตกเข้าลุยนี่นะครับพี่น้องนะมาตรงระบาด อะไรจู้นั่นนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมย้ายลูกต้องก้อนให้กวางนี่นะครับพี่น้อง ว่าลูกผมเก่งแค่ไหนนะครับพี่น้อง เอาไอ้เบิ้ลมึงตรงก้อนเลยดิ ไอ้เบิ้ล ปื้นแล้วอะพ่อ กูใจมึงตรง กูใจมึงตรงก้อนมึงตรงตีนะ เดี๋ยวป้อมตรงให้กว้างนะ สุรามาไม่แดกมนุษย์นี่แปลกแดกได้ไม่อายมา อายเปรตนิ่งหลบแมมหลบลูกกูไว้บ้านี่ แมม เพื่อปอเยี่ยมมา กาจ้าของผม กาจ้าสุรามาไม่แดก นี่มึงตรงไม่ดิสุรามาไม่แดกมนุษย์นี้แปลกแดกได้ไม่อายหมา ร้อยเว้ย นะครับเข้าบรรษานี้นะครับงดเหล้าเข้าบรรษานะครับ จำไว้ด้วยนะครับงดเหล้าเข้าบรรษานะครับ บรรษานี้อย่าไปแดกเหล้าขาวที่ร้านค้าอีกแล้วนะครับ ผมไปซื้อมาม่ามาต้มกินนะครับเห็นแต่คนเมานั่งทุกวันนะครับการ งดเหล้าเข้าบรรษานะครับ ผมยังไงก็ช่วยรณรงค์นะครับให้เลิกเหล้าเข้าพรรษานะครับนี่ช่วงนี้ก็เข้าพรรษานะครับเข้าพรรษาทั้ง3 เดือนนะครับ ใครเลิกเหล้าได้ก็ให้โชคดีนะครับพี่น้อง หรอยครับพี่น้อง หรอย แล้วครับแค่นี้นะครับเราคนนะครับเดี๋ยวผมไปทำน้ำมักปลากัดแล้วเดี๋ยว แล้วผมไปได้ไปที่ทำน้ำมักปลากัดเราแล้วนะครับสวัสดีครับ มากันนะครับหนังตะลุงกระดาษนะครับทำเองนะครับนี่นะครับ อยากโก้ได้นะครับนี่นะครับ อยากโก้ได้นะครับนี่มือไม่ได้ไม้ที่นะครับ นะครับมือ ทางหน้ากันนะครับผมทำจันเกินนะครับ นี่นะครับอยากโก้ได้ นะครับกว้างเหมือนกันนะครับเก๋นี้นะครับสวัสดีครับ